บักนุกมันมาแล้ว ก็ ฝากบอกนุกธนดลด้วยนะครับว่า งดอัพคลิป TikTok ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ป้าที่รักจ๋ามา เสาร์เดี๋ยวนี้ แต่งหน้านะคะ เตรียมตัวนะ บอกมันว่า จะไม่เจอกัน ประมาณ1 อาทิตย์ครับ เพราะว่าผมจะออกไปเที่ยวแล้ว กูตบ ป้าด มึงมันเอาครับมันเอากูตบมันมา ตบจูบได้ปะล่ะนี่แม่บักนุกมึงออกไปไง ใช่ครับจริงๆไปมันชอบเขินตลอดเลย ไปสิพวกเขินแหม มึงมาเนี่ยแต่ละเทือเหมือนถ้าไปตัดผมปุ๊บ มันถือโทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวอัดคลิปก่อนอยู่ซื่อๆมึงขยางเข้าไปผู้สาวตัดผมให้อยู่ พาดผู้สาวตัดผมให้ก็ต้องอายเขาด้วย จักหัวหยัง เบื่อทอมมา ไปดอกคิดฮอด FC นะครับพาดไหลสดกูได้ดิมึงนุกพาด พี่แม่รักพี่ปายครับไปมันรักพี่ตลอด พานคือกล่าวออกมาเนี่ย เอาปากอันสกปรกมึง ออกไปแล้วนี่ไปแล้วนะที่รักไป ยังบ่ทันหนีบอกบักนุกเนี่ย นี่ไงพาด ห้ามเขินเวลาเขินชอบทำยิ้ม ชอบยิ้มตลอดมานี่ ไปจริงๆแล้วนะ นั่นท่านไปอีกทีเฮ้ยบักนุกว่าไปหนีแม่เออมันก็เขิน เขินหน่อยๆนะครับเขินเขินน้ำมันซื่อๆบ่เขิน ความเขินของเราอ่ะอาจจะเป็นความเขินที่แบบว่า ทำไมมันถึงกล้าเล่นมุกฝืดๆแบบนี้